มดดำหลุดพูดเรื่องแน็กสุดอึ้ง วงในออกมาแฉแล้ว หมดตัวเพราะรักคำเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยในวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ยังคงมีประเด็นให้ได้ติดตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของแน็กชาลีกับกามินนะครับ โดยในความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในฝั่งของทางคนสนิทของแน็กนะครับ อย่างคุณมดดำคชาภาก็ได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของ แน็กและกามินนะครับในช่วงของรายการข่าวใส่ไข่นะครับทำเอาคนที่ได้ฟังแล้วถึงกับต้องร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับ
ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนๆใจหายกันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับแน็กชาลีที่ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับพูดถึงความสัมพันธ์กับแฟนสาว ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีอย่างกามินหรือจีกามินนะครับ ว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้คุยกันมากว่าสองสัปดาห์แล้วตอนนี้ถึงเวลาต้องแยกย้ายแล้วจริงๆปล่อยให้เขาได้ในหลายๆสิ่งที่เขาต้องการไปงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตและบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาถกเถียงกันสนั่นในโลกออนไลน์เลยนะครับอีกทั้งก็ยังมีทัวร์ไปลงทั้งสองฝ่ายกันด้วยนะครับโดยในความเคลื่อนไหวล่าสุดในประเด็นนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นในบางช่วงบางตอนของรายการข่าวใส่ไข่นะครับโดยคุณมดดำคชาภานะครับก็ได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ของแน็กกับกามินเอาไว้ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้คุยกับแน็กเลยจะไปรู้ได้ยังไงไม่มีใครรู้เรื่องเลยรู้แต่ว่าห่างกันตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอห่างกันมาเป็นเดือนแล้วโดยพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ถามต่อไปว่าครั้งนี้คือแยกย้ายแน่ๆแล้วใช่ไหม ซึ่งคุณมดดำตอบว่าเขาก็แยกย้ายกันมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ พี่หนุ่มก็พูดต่ออีกว่าผมก็เคยสัมภาษณ์สองคนเลยมดดำก็เคยเราก็สนิทกับแน็กด้วยอ่ะโทรไปถามสิซึ่งทางคุณมดดำก็ตอบกลับไปว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ซึ่งต่อมาก็มีประเด็นที่ว่าหนึ่งในทีมงานของแน็กชาลีนะครับก็คือพี่แนนนั่นเองนะครับได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวว่าพี่แนนถูกเชิญให้ไปประชุมที่คูบอนคอมพานีบ้านของแน็กชาลีเมื่อคืนนะครับวันนี้คูบอนคอมพานีระส่ำระสายถึงขั้นต้องเชิญ speaker หรือทีมงานเข้าประชุมนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายถึงต้องมีการพูดคุยหรือการขอความช่วยเหลือและพี่แนนก็ยังได้บอกว่าผมถูกเชิญให้ไปอยู่ในที่ประชุมผมไม่ได้ออกมาพูดอะไรเล่นๆได้นะแบบนี้แน็กชาลีพูดคำเดียวแม่งเป็นข่าวเลยแล้วผมเนี่ยพูดแบบนี้ยังไงก็เป็นข่าวถ้าพูดเท็จอาจจะโดนฟ้องด้วยมีสายเข้ามาให้เข้าวังด่วนผมนี่สตาร์ทเครื่องแทบไม่ทันผมไม่ได้ถูกเชิญออกครับผมถูกเชิญเข้าฮะ support ผมด้วยก็ต้องบอกตรงๆว่าคูบอลน่ะมีกล้อง ซี ซี ที วี นับร้อยตัวเข้าใจผมหรือยังเพื่อนๆห้องอื่นผมไม่ได้สาระแนไปผมถูกเชิญสี่ท่านที่ถูกเชิญเนี่ยมีผมไปคนเดียวคนที่เขาไม่ชอบผมก็ยังไม่ชอบผมอยู่เหมือนเดิมแหละครับพี่แนนขอว่าวันไหนที่แน็กชาลีไลฟ์ขายของอยากให้แฟนๆช่วยเข้าไปเป็นกำลังใจเข้าไปซื้อให้หน่อยถึงไม่ชอบก็เข้าไปหน่อยเพราะจุดเริ่มต้นของจักรวาลนี้เกิดมาจากแน็กชาลีทั้งสิ้น ส่วนกามินพี่แนนก็ยังคงรักน้องเหมือนกัน แต่ต้องเลือกที่จะพูดหรือใช้ชีวิตให้ถูกต้อง ให้สมเหตุเรายังคงรักน้องได้เสมอ แต่จำเป็นที่ต้องมาดูแลแน็กชาลีก่อน ผมจะพูดคำไหนดีน้ำตาเล็ดนะ ผมขออนุญาตคูบอลคอมพานี ขออนุญาตแน็กชาลี ขออนุญาตพูดสักหนึ่งคำ ด้อมไม่ตกกะปิ นอกจากนี้พี่แนนยังบอกด้วยว่าหมดตูดจบรู้เรื่อง ถ้ามึงไม่เคยหมดมึงจะไม่รู้ เพราะคำเดียวคำว่ารัก มึงลองหมดตูดแล้วกัน มึงจะได้รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ช่วยแน็กด้วย support เป็นกำลังใจให้แน็กและครอบครัวแน็กด้วย ขอให้พวกเราช่วยกัน ทำมากทำน้อยก็ได้ แต่อย่าจงเกลียดจงชังแน็กและครอบครัวแน็กเลย โดยภายหลังจากที่พี่แนนได้ไลฟ์ไปนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าชาลีหมดตัว ก็หมดเพราะต้องจ่ายค่าปรับที่ต้องจ่ายคืนลูกค้างานคู่ที่รับไว้ครับ รู้แล้วพักหลังทำไมชาลีถึงไม่ป้อนงานกามิน เพราะคงคิดว่าอาจถูกฟ้อง หรือเพราะรู้ว่ากามินมีแผน โดนเอเจนซี่ฟ้องค่ะ กามินมีเอเจนซี่ดูแลก่อนมาไทย แน็กอาจโดนค่าปรับจนหมดตูดจากงานคู่ทั้งหมด ฝากมาจากผู้บอล การที่ห้องไอดอลเอาข้อมูลมาแฉมากมาย ทำให้ เอฟ ซี แตกแยกกัน ชาลีโดนเละ เขาเสียใจมาก เสียน้ำตา ใครไม่เชื่อข้อมูลนี้ถามเบสได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้จริงๆ ถือว่าผู้หญิงคนนี้เลือดเย็นมาก และแสดงละครความรักได้สมบทบาทมากทั้งสีหน้าและดวงตา ถึงผู้ชายคนนี้จะไม่สมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง เขาก็ทำทุกอย่างทุ่มเทให้เธอทุกอย่างจริงๆ ช่วยกันสนับสนุนส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้ชาลีอยู่ในอ้อมกอด ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก้องห้วยไร่ก็ได้ออกมาไลฟ์สด และตอนหนึ่งได้ตอบคำถามถึงแน็กชาลีว่าไม่ต้องห่วง ชาลีผมดูแลอยู่แล้ว ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไรน้องก็คือน้อง ไม่ว่าจะดีจะเลวจะชั่ว จะยังไงในสายตาคนอื่น สำหรับผมเขาก็คือทองคำ ใครจะว่ายังไงน้องผม ผมก็ต้องกอดรัดน้องผม เรื่องส่วนตัวของแน็กไม่ใช่เรื่องของผม แต่ที่เป็นส่วนของผม คือแน็กเป็นน้องผมแค่นั้นเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของความเป็นน้องผม พวกผมนัดกันกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมีอะไรน้องก็เล่าให้ผมฟังเหมือนเดิม ผมก็เก็บไว้ในใจผมนี่แหละ เพราะแฟนคลับบางคนแม่งก็สันดานหมา ไม่ใช่แฟนคลับที่แท้จริง แค่อยากมาเกาะเอากระแสแล้วก็ไปทำร้ายจิตใจน้องผม พวกนี้ต้องไม่ให้ค่ามันเด็ดขาด ใครที่คิดจะมาดราม่าหรือพวกแฟนคลับส้นที่ชอบเอาไปปั่น ไม่ใช่แฟนคลับหรอก พวกหากินกับกระแสดาราพวกนี้ มึงต้องเจอกูพวกสันดานนี้ อาทิตย์หน้านัดกันไปกินข้าว บักแน็กไปกอดน้อง ผิดถูกเป็นเรื่องของเขา ผิดถูกเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของกู เหมือนวันหนึ่งถ้าลูกกูไปทำอะไรไม่ดีข้างนอก เขาติดคุก ลูกกูก็ต้องติดคุก แต่เวลาไปเจอลูกกู กูก็ต้องกอดลูกกู แล้วถามว่าเขาทำไมทำอะไรแบบนั้น เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ แต่ในความเป็นลูก เราก็ยังเป็นพ่อเป็นลูกกันเหมือนเดิม ในส่วนของแน็ก เดี๋ยวจัดการกันเอง ไม่ต้องมาบอกมาสอนกูนะครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ